นะครับ ผมที่ผมเอามือชี้ครับนะที่ผมมือชี้ด้านหลังนะครับ ตัวนั้นนะครับ คือท่อไอเสีย <laughs> ท่อไอเสียหน้าแปดนะครับป๊าดโถคือจังใส่ใหญ่แท้เดี๋ยวผมที่บอกเหตุผลว่าเป็นหยังผมถึงใส่ท่อใหญ่นะครับ ผมจะบอกเหตุผลนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 4 นะครับสำหรับเตาเผาถ่านแอ่งกระทะสูตรของผมนะครับ สูตรที่ผมคิดค้นขึ้นเองแบบบ้าๆบอๆไม่เต็มบาท <laughs> เดี๋ยวผมจะอธิบายเหตุผลให้ฟังครับว่าทำไมผมถึงใช้เตาไอ้ถึงใช้ ท่อควันท่อควันด้านหลังนะครับทำไมถึงใช้ใหญ่แท้นะครับคือยังใส่ใหญ่แท้ นะครับเดี๋ยวสิบอกฟัง เหตุผลของผมที่มาเดี๋ยวย่างไปไกลๆก่อน นะครับ มาเบิ่งกันครับ ตัวนี้เป็นท่อหนา8ได้พี่น้อง นะครับ เนี่ยเส้นผ่าตรงกลางนี่ครับ หนา8 8นิ้วครับ8นิ้ว เดี๋ยวตลับเมตรวัดไปก่อน8นิ้วครับ นี่ครับ เลขหนึ่งมันหายเนาะ ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้บ่ ครับ8นิ้วนี้เลข8 20ครับเนาะ20เซนเนาะ คร่าวๆประมาณนี้ครับเนาะเพราะว่าแต่ละเมตรมันหักครับ8นิ้วครับ เส้นผ่าตรงกลาง8นิ้ว หลายคนก็จะคิดว่า โอ้ย ฉันเจ้าใส่ท่อใหญ่ปะนี่ ไม่ในเตานี่ไหม้เป็นขี้เถ้าเมื่อแท้ที เดี๋ยวผมจะบอกฟังครับ ไอ้มันใหญ่เฉพาะช่วงนี้ซื่อครับ แต่ว่าช่วงล่างน่ะ ช่วงล่างด้านในครับ เดี๋ยวผมจะโฟกัสให้กล้องโฟกัสก่อนนะครับ สังเกตว่าหูนี่น้อยๆหนึ่ง ที่จริงอ่ะผมวางบ่เสมอครับ ผมเฮ็ดผิดสูตรไปนิดนึง ผมจงใจว่าสิให้หูนั่นมันอยู่ระหว่างกลาง แต่ว่ามันเอียงนิดนึงครับ แต่ว่าบ่เป็นหยังครับ ไอ้ด้านล่างน่ะผมทำเป็นรูหน้าห้าเออหน้าสี่ หน้าสี่หน้าห้านี่ละประมาณหน้าห้าครับ หูล่างนะครับพี่น้องนะหูที่ว่าผมเจาะดินนะมันเป็นหน้าห้าหน้าห้าเลยครับ แต่ว่ามันออกมานี่เป็นหน้าแปดมาที่นี่ ไอ้ตอนออกนี่ผมสิหาเนี่ยมาเฮ็ด อาจจะเป็นแผ่นเหล็กหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มาวางคว่ำลงครับ นี่ ผมที่ลงในระหว่างร่องเลยนะครับ นะปั๊บลงผมอาจจะตัดแผ่นเหล็กหนาๆก็ได้เดี๋ยวเบิ่งก่อน แล้วแต่สิหาอุปกรณ์ได้ อาจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งว่ากลมๆพอดีกับร่องนี้นะครับ พอดีกับบาท่อตัวนี้ ระวางไปแล้วก็เจาะรูตรงกลาง ผมจะให้มันออกเป็นหน้าสี่ด้านบน ก็สรุปกันว่า สรุปก็คือว่าบุ้ยบอกไทยอีกแล้ว <laughs> หลงเศร้า <laughs> สรุปก็คือว่า ด้านล่างเป็นหน้าห้าขึ้นมาเป็นหน้าแปดแล้วก็ออกเป็นหน้าสี่ด้านบนนะครับ เพื่อรีดกับรีดอากาศ มันในสูตรนี้เนี่ยมันสิเป็น ไอ้ระบบเขาเอิ้นว่าจังไดก็ระบบไปว่าดูด มันสิเป็นระบบที่ว่าดูดอากาศได้ดีมากนะครับ นะ คันผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดก็ไปลองเฮ็ดเด้อบ่เชื่อ สูตรนี้ผมเคยเฮ็ดมาแล้ว บ่แม่นว่าบ่เคยเฮ็ดเด้ แต่ว่าผมสิใส่เป็นขุดเป็นด้านล่างเป็นหลุมลึกๆ แล้วก็หลุมด้านล่างน่ะ ผมสิความใหญ่ประมาณว่าลงไปนั่งขัดสมาธิได้สบาย คนเด้ คนที่นั่งขัดสมาธิน่ะ สูตรก่อนนะ แต่ว่าสูตรนี้ผมสิประยุกต์ว่าเป็นช่วงกลางนี่เป็นใหญ่ แล้วก็รีดขึ้นด้านบนเป็นน้อยนะครับ นะ ความสูงก็จะเอาแค่นี้แหละ ตามหลักนะพี่น้อง ท่อด้านหลังนี่ ยาวสิดีกว่าสั้นเด้นะครับ สิดีกว่า เดี๋ยวก่อน บางทีผมอาจจะมาตั้งอีกท่อหนึ่งว่าจากดอก สูงประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเบิ่งก่อน บางทีครับ บางทีนะ หรือไม่ก็เอาเท่านี้เลย แล้วแต่นะครับ แล้วแต่โอกาสเนาะ เบิ่งก่อน แล้วแต่อารมณ์ <laughs> บอกง่ายเนาะ แล้วแต่อารมณ์ โอเค ต่อจากนี้ก็จะนะครับ ก็จะเอาดินทรายลง คลิปนี้เป็นคลิปเว้านะครับ คลิปเว้าทุกคลิปแหละ บ่แม่นคลิปเฮ็ดให้เบิ่งจักเทื่อ เป็นคลิปเว้าให้ฟังนะครับ ผมสิเก็บรายละเอียดให้ฟัง วันนี้ผมจะเอาดินทรายลง ดินทราย ทรายที่ว่าเฮาผสมปูนนะพี่น้อง ใส่เต็มเลยนะครับ นะ พอใส่ทรายเต็มแล้ว ผมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกต่อไปอีก EP หนึ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้นะครับเนาะ สั้นๆเนาะครับเนาะ EP 4 นี่เนาะ เดี๋ยวก็รอติดตาม EP 5 ต่อไปครับผม